แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขรัฐบาลไทยทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้พ้อกันเป็นคลิปที่สามของมือนี้เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาตามคำขอ ว่างรัฐบาลไทยชุดเต็มเด้อค่ะเด้อชุดเต็มขั้วใหญ่ของรัฐบาลไทยท่านผู้ชม ว่างให้สำหรับท่านใดที่เพิ่นอยากได้เท่านั้นเด้อค่ะเด้อหากท่านใดบ่มักก็คือผ่าน แนวทางรัฐบาลไทยชุดนี้ เป็นชุดเต็ม ตอนแรกที่แอดมินหน่อยว่าง งวดก่อนเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นยี่สิบแปดคูเด้อท่านผู้ชมมันจะเป็นยี่สิบแปดคูบัดที่นี่ มันมาแค่คู่เดียว อีกคู่นึงมันไปใส่ อีกคู่นึงมันอยู่นอกตาราง บัดที่นี่แอดมินหน่อยก็เลยจับเข้ามาเป็นสามสิบสามหางเด้อท่านผู้ชมเป็นสามสิบสามคู่ คือกันกับลาวพัฒนาเลยท่านผู้ชมสำหรับเลขขั้วใหญ่ไทย ชุดนี้ท่านผู้ชมเอาแต่ก่อนจะไปเบิงแนวทางเนาะค่ะเนาะรับชมแนวทางท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชม พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มไลน์ฟรีหากอยากจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ฝากร้านจากน้อยเด้อท่านผู้ชมฝากร้านจากข้าวนะคะเนาะ สบู่กุนต้าระเบิดที่ใครเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้นะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับขาวชะงม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสสลายไขมันนะคะสำหรับโมโน ส่วนขาวชะงมนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยูคอลลาเจนอาหารเสริมนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งทางรัฐบาลไทยกันเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้แอดมินหนูน้อยส่งการบ้าน คุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อสำหรับรัฐบาลไทยชุดเต็มท่านผู้ชม บัดที่นี้รัฐบาลไทย ชุดนี้เด้อท่านผู้ชม ชุดเต็มนี่ ถ้าเอาไปเล่นบนล่างทั้งหมดท่านผู้ชมขาดทุนแน่นอน เพราะว่ารัฐบาลไทยนี่ มีเลขปิดเยอะมากเด้อท่านผู้ชม แล้วก็มาฟังแอดมินหน่อยอธิบายนำ เลขขั้วใหญ่รัฐบาลไทยมันสิเป็นจังสี่เด้อค่ะเด้อ ถ้าทั้งหมดบนล่าง ไปกลับด้วยรวมทั้งหมดได้หนึ่งร้อยสามสิบสองหางนะคะ ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วท่านผู้ชมที่จะเอาไปเล่นเบิร์ดเนาะค่ะเนาะมันบ่คือลาวพัฒนาท่านผู้ชม ถ้าเป็นคือลาวพัฒนานั่นมันแทงได้อยู่ เพราะว่า เลขปิดมันกะบ่หลายคือ รัฐบาลไทยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสถิติงวดสิบหกสิงหานี่แอดมินหน่อยได้เฮ็ดไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะงวดสิบหกสิงหานี่ท่านผู้ชม เลขเข้าไปสองแปด กับหกเจ็ด ทั้งบนทั้งล่าง มันสิได้ยี่สิบแปดคู่เด้อค่ะเด้อยี่สิบแปดคู่เต็มนะคะยังไม่รวมกลับนะคะเลขชุดนี้ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ บัดที่นี้ท่านผู้ชม งวดสิบหกสิงหาแอดมินหน่อยว่างงวดแรกเนาะค่ะเนาะ สถิติ กับบ่ได้ว่างได้ท่านผู้ชมเพจสถิติให้เบิ่งเป็นงวดแรก หากท่านใดเพิ่นได้ติดตามชุดนี้เพิ่นก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะท่านใดที่เข้ามาใหม่อาจจะ บ่เห็นละกะบ่เข้าใจบัดที่นี่ เต็มชุดนี่ งวดสิบหกสิงหาแอดมินหน่อยได้ยี่สิบแปดหาง มันสิเป็น เป็นล็อกเป็นล็อกเด้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสิอธิบายแบบใด รวมหมดมันก็สิเต็มชุดนี่ท่านผู้ชมบัดที่นี่มันสิเป็นล็อกเป็นล็อกท่านผู้ชม อ่ามันสิมีล็อกแยกของมันอยู่ ล็อกที่หนึ่งนี่มันสิมีแปดหางล็อกที่สองมันสิมีสิบหางล็อกที่สามมันก็สิมีสิบหางรวมเป็นชุดเดียวกันที่จริงมันก็เป็นเลขขั้วเดียวกันเด้อท่านผู้ชมเลขขั้วเดียวกัน บัดที่นี่ งวดวันที่สิบหกสิงหานั่นแอดมินว่าง เฮ็ดสถิติไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมันเข้าหมองนี้เด้อค่ะเด้อมันเข้าหมองนี้ กับหมองนี้ มาเบิ่งงวดหนึ่งกันยาท่านผู้ชมบัดที่นี่งวดหนึ่งกันยาเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมให้เบิ่งเคียงกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอ่องวดวันที่หนึ่งกันยา มันเข่าหมองนี่หมองเก่าเด้อท่านผู้ชมมันเข่าอยู่หมองเก่า แอดมินบอกพอๆในคลิปอยู่ว่า ถ้ามันมาหมองนี้แล้วแอดมินคิดว่า ทางเลขมันสิเปลี่ยนเพราะว่าสถิติแอดมินหน่อยเฮ็ดทางเลขมันเปลี่ยน มันจิกเข่าหมองนี้เนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยก็เลยตัดออกไป ล็อกที่สองก็คือสิบหางท่านผู้ชม บัดที่นี่เลขมันมาใส่ เลขมันบ่เปลี่ยนทางได้ท่านผู้ชมเลขมันเข้าหม่องเก่า งวดที่ผ่านมาเลขออกหกศูนย์หกนะคะเนาะเลขมันเข้าหม่องเก่าเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่ จะตัดเนาะค่ะเนาะ หาเลข มีเลขเด่นๆมาตัดเลยเด้อค่ะเด้อมาตัดมาดึงออกไปท่านผู้ชม เก้าสี่บ่มีเก้าสี่มันออกเลขนอกตารางที่หนูน้อยบ่ได้จับให้ไหมท่านผู้ชมบัดที่นี่ งวดนี้สิบหกกันยายนแอดมินหนูน้อยก็เลยเฮ็ดขึ้นมา รวมทั้งหมดมันสิได้สามสิบสามหางเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาหนึ่งกันยายนนะแอดมินหนูน้อยว่างก็คือยี่สิบแปดคู่อยู่บัดที่นี่มันไปเข่าเก้าสี่เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ท่านผู้ชม เก้าสี่ มันเข่าเลขนอกตารางที่บ่ได้จับคู่มา เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ เบิ่งอันเก่ากับอันใหม่ใส่กันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือชุดเต็มรัฐบาลไทยของแอดมินหนูน้อย เฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดขึ้นมา รวมชุดเต็มบัดที่นี่ท่านผู้ชมจากยี่สิบแปดคู่ที่แอดมินว่างไปเนาะค่ะเนาะสองงวดที่ผ่านมา คิดวิเคราะห์เบิ่งแล้ว มันมาหมองนี่ได้เด้ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามันก็มาเก้าสี่ รวมทั้งหมดเฮ็ดเป็น ขั้วใหญ่ก็คือสามสิบสามคู่เด้อค่ะเด้อสามสิบสามคู่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจแอดมินหนูน้อย ว่าบ่ บัดที่นี่ ในนี่ มันก็สิมีล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกที่หนึ่งเนี่ยมันสิมีอยู่แปดคู่ล็อกที่สอง มันสิมีอยู่สิบคู่ล็อกที่สามก็มีอยู่สิบคู่ ถ้าเลขบ่เปลี่ยนทางท่านผู้ชม งวดนี้ ถ้าเลขบ่เปลี่ยนทางมันก็สิได้ เลขเด่นคู่เดียวท่านผู้ชมก็คือแปดสี่ เพราะว่า สิบหกสิงหากับหนึ่งกันยามันออกอยู่หม่องเก่าได้ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั่นแอดมินน้อยดึงชุดนี้ออกไป ชุดที่สองเนี่ย มันบ่มาท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อหากมีเลขเด่น กะมาดึงเอาท่านผู้ชมแอดมินน้อยสิดึงให้อยู่แต่ว่าแอดมินน้อยบ่ทันดึงตอนนี้สิเจาะเด่นไว้ก็คือแปดสี่ทางเก่า ของตัวเลขเด้อท่านผู้ชม ทางเก่าของตัวเลขที่เด่นสุดๆก็คือแปดสี่คู่เดียวบนล่างไปกลับด้วยนะคะ เจาะเด่นไว้ก็คือแปดสี่คู่เดียวหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยก็สิเฮ็ดเป็นคลิป ตัดออกมาให้บ่รู้ว่าสิตัด ล็อกใดออกมาให้เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยพิจารณาเบิ่งก่อนท่านผู้ชม อ่าล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองล็อกที่สามรวมทั้งหมดนี้ก็คือสามสิบสามหางนะคะสามสิบสามหาง ไปกลับนำเด้ท่านผู้ชมไปกลับด้วยนะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองหาง คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเบิ่งหมองนี่เด้อค่ะเด้อถ้ามันบ่อยู่ในล็อกนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคู่นี่เปอร์เซ็นต์มันมากะมีเด้อค่ะเด้อ เปอร์เซ็นต์มากะมี ตอนนี้เลขเด่นก็คือได้แปดสี่คู่เดียวเด้อค่ะเด้อ ถ้าเลขมันบ่เปลี่ยนทางมันกะ แปดสี่หางเดียวท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปไว้ เบิ่ง เก็บไว้เป็นสถิติท่านผู้ชมเพราะว่า แอดมินหนูน้อยเฮ็ดสถิติมาให้เบิ่งกะคือสิบหกสิงหาเนาะค่ะเนาะก็สิเห็นแล้วแล้วก็หนึ่งกันยาก็สิเห็นแล้วว่าเลขมันเข้าหม่องใดท่านผู้ชม หากท่านใดมักกับเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ่มักก็คือผ่านสำหรับคลิปนี้เพราะว่า แนวทางตัวเลขหลายเด้อท่านผู้ชม ชุดใหญ่ชุดเต็มรัฐบาลไทยสามสิบสามหาง มัก ล็อกใดเลือกเอาล็อกนั้นท่านผู้ชมคลิปหน้าแอดมินหน่อยสิ เฮ็ดคลิปตัดให้ อีกคลิปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าเลข มันเด่นตัวใดเป็นตาดึงล็อกใดออกมาท่านผู้ชมถ้าดึงออกมาก็ต้องดึงทั้งหมดเด้ท่านผู้ชม ถ้ามักล็อกนี่ก็ดึงออกไปเลย ล็อกที่สองก็ดึงออกไปเลยที่แอดมินหน่อยขีดไว้ให้อยู่นะท่านผู้ชมเป็นล็อกไผล็อกมันเด้ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคมันทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ